สวัสดีครับ วันนี้พามาอัปเดตแกะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของที่ฟาร์มนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปลงเลยครับ ช่วงนี้ไปทำกระต่ายอยู่ครับ กระต่ายเนื้อกระต่ายสวยงาม นี่คือดอปเปอร์นะครับ ที่เป็นหัวดำนะครับ ตัวใหญ่มากครับ ไซส์ แปดสิบเก้าสิบ โล ส่วนนี้คือลูกเขานะครับ นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวผู้ ตัวนี้คือสาว ยังไม่เคยทับนะครับ เป็นลูกของลิตเติ้ลนะครับ ลูกลูกลูกของตัวนี้ครับ นี่นี่ตัวนั้นนะฮะ ลูกของตัวนี้ พอดีว่าได้มาตัวเดียว ส่วนใหญ่จะได้ตัวผู้ นี่ครับ พามาดูเด็กๆ <coughs> เด็กๆก็มีตัว ตัวหัวดำ ตัวนี้ออกทีหลังนะ แล้วก็จะมีพี่เขานี่คลอดก่อนนะฮะ หุ่นมั่นมากกำยำนะ ส่วนตัวนี้เป็นซันต้า พ่อเป็นดอปเปอร์นี่แม่เขาครับ สวยมากนะครับ ผมไม่ได้เตาหาง สวยมากนะซันต้าดำแต่ไม่ดำสนิท ส่วนตัวนี้โอ้โหแข้งขาใหญ่ โครงสร้างนี่ไม่ต้องพูดถึงฮะ สุดยอดอยู่แล้วฮะ ดูครับ ยังไม่สามเดือนเลยนะครับเนี่ย สองเดือนกว่า ดูตัว แต่ตัวนี้เกิดที่หลัง ท่านใดสนใจก็ลองมาดูนะครับ ตัวนู้นก็ตัวผู้ครับ ตัวดำเน่ะ ขอบคุณนะครับ